กราบสบายดีท่านผู้ชม กำลังสิไปหาบเด็กๆพี่น้องเอ้ย อัน ฮักก็ขึ้นมาแต่ตลาด ไปฝากเด็กๆไว้น้ำหนาเช้าเพิ่นแต่เช้าๆพูเจ้าเพิ่นสิกินฮอดหรือบ่แล้วเนาะเฮ้ยเนาะ อันได้โรตีสองกล่องไปให้เพิ่น <laughs> เพิ่นจมอยากแต่มื้อวานนี่ไปบัดเขาปิดห้านเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ก็เลยอัน จะเอาไปตอนเพิ่นเลยซื้อไว้แต่ตอนเที่ยงพุ่นแหละ ซื้อน้ำผู้บ่าวรอหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำผู้บ่าวรอว่าซ่าน สบายดีนะเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไม่จะปาสองมือเลย ใกล้สิฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
หาก็ออกมาให้ว่าหันกันยอดแล้ว
อ้าว ก็มันกับบริไกลเนาะกับขี่รถก็ประมาณสองสามนาทีนี่นะบ่ได้ไกลปานใด ฮะก็ขึ้นมาแต่ห้านพี่น้องเอ้ยเก็บเครื่องซอยอันน้องสาวมื้อนี้จนเมื่อย มาเตียงซอยเพิ่นได้มื้อนี้นะ จนเพิ่นอัดแล้วเลยจังมา ตุนเพิ่นเก็บผู้เดียว เอาละพี่น้องอัน เจ้าเพิ่นสิดีใจซำใดเห็นเฮาไปหาบนี่ เพอปกตินะสาวเพิ่นมาส่ง แต่มื้อนี้นะสาวเพิ่นไปเวียก ก็เลยสิไปหาบเพิ่น บรรยากาศตอนค่ำพี่น้อง บรรยากาศดีดีมื้อนี้นะ เย็นสบาย <laughs> เนาะแบบมันมันบ่ฮ้อนเด้เฮ้ยเนาะแบบมันครึ้มฝนหั้นนะสิว่าแดดก็บ่แดดสิว่า
อืม
มืดก็บ่มืดแบบจักสิว่าได้พอดีอยู่หั้นนะเนาะกลางคืนก็พอดีแบบตุ่มผ้าห่มเปิดพัดลมตุ่มผ้าห่มบ่เฮ้ย
อืม
อยากได้แอร์เด้บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เนาะเฮ้ย
ติดเอ็นกับเปลืองไฟอีก
ติด ติดแอร์ก็เปลืองไฟอีกพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงกันมีอยู่ห้องแอร์แต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปนอนขี้คร้านย่างขึ้นเนาะเฮ้ยเนาะมันยากลูกนำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ย้ายมาอยู่ชั้นลุ่มแล้วก็เลยเปิดพัดลมใหญ่เอาคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ อากาศตอนค่ำ ปกติมันจะมีไฟอยู่นี่แต่เขาเจ้าพันใต้เนาะเฮ้ยเนาะมันเพิ่นในมืดเด้ อันนี้แหละที่ข้างว่าว่าอันเขาเจ้าเฮ็ดไม้อันใส่ไม้นะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ใกล้จะฮอดเด็กๆแล้ว จักเพิ่นสิดีใจทำทำได้พี่น้องเอ้ย ปกติเห็นแม่กับพ่อนี่เนาะดูดใส่เราแล้วเพิ่นดีใจโทรน้ำอยู่ได้พี่น้องโทรน้ำเหมือนเป็นสิบเถื่อเลย <laughs> ให้เอาไปหาบนะเฮาหัก ยังคาเวียกอยู่ ผัวกับเวียกเมียกับเวียกเอ้ามึงเอาหาเงินไปตาสิรวยเนาะเฮ้ยหากบ่รวยจักเถื่อ
อืม
หาเงินไปตาสิรวยหากบ่รวยจักเถื่อ ใกล้สิฮอดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิห้องเพิ่นเพิ่นโทรน้ำอยู่เมื่อกี้นี่กะเติมแสงสว่างคนขี้ไล่พี่น้องเอ้ยเห็นได้ก็ขี้ไล่ทั้งเถาทั้งขี้ไล่เบาไก่ก็ยังหมักเสยเนาะเฮ้ยเนาะแถมเพิ่นมาอยู่ก็ใส่แต่เพิ่นอีกฮอดแล้วพี่น้องถ่ายเบิ่งเด็กๆก่อนฮอดเลยพี่น้องเอ้ยเฮือนน่ะสาวเพิ่นมาเลยพี่น้องขี้กุกโอ้ยคิดฮอดเด้สบายดีป่ะลุงในลูกสมีได้สะลูกสบายดีป่ะลุงในลูก
สบายดีปะลุง
แม่มาหาดีใจบ่
ดีใจเฮ้ยโรตี
เอาหอม เอ้ยพี่น้องเอ้ยคิดแล้วเพิ่นอยากโรตีอ่าหอมแก้มแม่ก่อนอยากโรตีน่ะอืม
ไถของแก้มแม่
หอมแก้มพอไก่แน่โอ้ยคิดฮอดแม่อยู่บ่ลูก
เฮากินได้ดำนี่
กินแล้วลูกโอ้ยยังแป้งคือเต็มหนานะลูกโอ้พี่น้องเอ้ยหิวแห้งหิวน้ำแห้งคิดฮอดแม่
อืม
เปิดหลังคา
เยอะ โอ้ยอย่าเปิดคิดฮอดแม่เยอะอ่ะสามีใส่ให้ให้สามีสบายดีปะลุงก่อนสามีสบายดีปะลุงนะลูก
สวัสดีปะลุง
คิดฮอดแม่เยอะแม่มีของมาฝาก
โรตี
เอา
อ่ะ
แม่
คนเธอจะกินนะลูกเนาะ
แม่อย่าเปิด
มันลงไปบ่จ้ะ
อย่าเปิดหลังคาทางล่างนะ
นะบอไปลงออกไปมั้ย
เนาะ
แม่อย่าเปิดหลังคาทางล่างเปิดได้ได้แม่
ฮะ
หลังคาทางล่าง
โอ้ยบ่เปิดก็อย่าลูกอย่าเปิดในหลังคาพี่น้องเอ้ยขึ้นมาโหลดก็ได้
อืม น่า
อ่ะเปิดซะเปิดเปิดเปิด
หลังคาทางหลัง
ให้ป้าลูกเมืองน้ำบ่เปิดหลังคานี่
หลัง เย้
โอ้
เอาขอตู้เปิดมาได้
ย บ่คืนบ่คืนลงลงลงลูก
อ่า
อ่ะแล้ว
อยากให้แบบนี้
เออเอออ่ะเฮ็ดแบบนี้จ้ะมึงก็พี่น้องเอ้ยเถื่อได้เท่านั้นแม่น่ะได้จองอยู่ย่านโดดลงไปทั้งเอื้อยทั้งน้องพี่น้องเอ้ยขากเยอะ
เออค่ะค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยญาติเด้อพี่น้อง
เมื่อเช้านี่ถ้ากันเหตุคนผักสี่คนเลย
อย่าพากันเห็นเด้อลูกเด้อคันแม่บ่อยู่เด้อมักเปิดหลังคาพี่น้องเอ้ยมาเถอะได้เท่านั้นพอแล้วลูกพอแล้วลงมามานี่
เออ ฮะฮะ
พอแล้วพอแล้วให้อ้วนให้อ้วนผู้เดียวก็พอแหละ
โอ๊ย แต่เขาไม่อยากลงอ่ะ
เออบ่อย่าลงอายุหันก็ได้ก็บ่อย่าลงจะมีมวนอยู่ลูก
ว่าแล้วอยากขึ้นอีก
บ่มวนอยู่ลิ้นน้ำอมน้ำอองนะลูก
บอม่วนเขากระลิดแป้งเต็มหนาเลย
เตียงเตียงฮักบ่ลิ้นนะโอ
เออ้
ย
องและเห็ดเตียงหา
เจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวว่าได้บ้าบ่
อ้าวเขาก็เห็น
บ่แมนบ่แมนบ่เว้าบ่เว้า
แม่ น่ะ จะว่าไว้ยังจ้ะเอาแบบ
เออเอาว่าหยอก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 
ยัง เขาเห็นในตู้
บอกอันบอกอันป้าป้าลุงแน่ป้าลุงมาเฮือนแล้วมากินโรตีนำกันเด้อ
ไปลองมือเฮือนแหละมากินโรตีน้ำกันเด้อ
น้องน้องแบงมากินโรตี
เอาแบงมากินโรตี
โดยน้องแบงจะปีแล้วปีนี้
เอาแบบครบปี
โอ้ยหูอีก เห็ดยังเด้สุดน้องแบงกินเมื่อนี่นะ อะไรคือเห็ดเนี่ย
เอา
เออพี่น้องเอ้ย เปิดหลังคาเลยก็ซองอยู่เทิงกูเลย
ปีข้างข้าง
ลงนะลูกเอ้ย
ว่า อยาก
บ่ลง
เอาบ่อยากลง
เขาสิว่ามีหยังคือซอง โตเอียงสองโตอยู่เทิงแล้วเขาจะสิตกใจ
ขี้ฝุ่นเขาตายลูกลงมา
ลงมาลงมาพอเลยพี่คุณสีขาวใน
ป๊อป๊อป๊อ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิว่าแหวใส่เคสโทรศัพท์เลยไหม
พอแล้วพอแล้ว
เย้
เอ้ยให้แม่
ไปเซเว่นที่เฮา เขาอยากไปใส่คลิปโทรศัพท์
ฮะ แม่สเคโทรศัพท์บ่
เออ เจอแม่
เออเอออาแม่แม่แม่
เย้
เอามาโทรศัพท์ลูกนะแม่สิแม่ให้แม่สิเคโทรศัพท์ ให้ป้าลุงบุให้ป้าลุงเบิ่งโทรศัพท์ไปแบ่งนะ เดี๋ยวแม่สิลงใส่ให้
น้ำเจ้า เอาให้เจ้า
ให้แม่ให้ไปได้ลูก
เอาเอาให้เจ้าเอาแม่
บ้า เออนี่เลยโทรศัพท์น้องแบงพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่งโมกูจะเอาเกิบ
อันโกบออกก็เลยโกบมันน่ะก็เลยสิไปใส่เพิ่นใหม่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งได้พี่น้องว่าใส่มามันสิเป็นจังไดแต่แน่ๆบ่ลูก เอาหอมแก้มแม่ก่อนค่ะใส่แม่ใส่นะ แม่แม่เยอะ
นี่ว่อนกินน้ำแม่
เลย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 
แม่ซื้อน้ำเย็น
เออเออเออสีน้ำเย็นเนาะ
ไปเซเว่น
โอ้
ก็จะว่างทาง
ไปยังเซเว่นไปแต่เซเว่นแต่ละมื้อเดี๋ยวสิแวะอันนั้นนะโทรศัพท์พี่น้องก่อน
อยากซื้อ
อากาศช่วงแรงๆพี่น้องเอ้ยอยู่ปากซองละฮานาแขวงสะหวันนะเขต
แม่ แม่
นะ
เอาเบิ่งเดี๋ยว
ฮะ
มันสั่นเลย
มันสั่นยัง
โอ้
มันสั่นยังลูก
แม่ว่าอยากซื้อน้ำเย็นนะ
เฮ้ยจะมีสาวพันอยู่เลย
อืมเราคิดเท่าไหร่
โอ้
หาพันเมื่อไงสิลงไปใส่ให้สักหาพัน
สอง
เดี๋ยวแม่สิลงใส่ให้เด้อฐานี้เด้อ
โบ
หืม
อยากเลือกอยากเลือกเอง
เมื่อว่าแม่เช้าผ่าอัดปากบ่ลูก ใส่ผ้าอัดปากเด้อพี่น้องไปใส่กัน
เออเออมันดีบมือเฮา
เรื่องจะบ่ใส่แบบเวลาที่จะอยู่อยู่น้ำครอบครัวหรือว่า
แม่มัน มันดีบมือเฮา
อยู่น้ำรถหาเรื่องจะบ่ใส่เรื่องหายใจบ่ออกพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยยัง ยังได้แม่
ถ้าลงไปลุ่มนะจะใส่ คอมเมนต์เอาบ่ใส่ผ้าอัดปาก ปลาลุงอันผากกดติดตามให้เฮืองเนี่ยเด้ออ่ะ
อาเรื่องขวาก็จะร้องหลอกงานไหนได้
ขอบใจในเด้อขอขอบใจหลายๆที่รับส่งอันดาวเฮืองสาวลาวเด้อ
ขอบใจได้ที่เจ้า นะสาวลาได้
วะ <laughs> ว่าภาษาอหยังวะ คนหน่อยว่าภาษาอหยัง
บอก
ซื้อเขาโรงเรียนจากอะไรลูก
สกูตเตอร์
โอ้ยอยากได้หยังก่อนเดี๋ยวนี้นะ
นี่น่ะสกูตเตอร์นะแม่
อยากได้สกูตเตอร์
สกูตเตอร์
พวกหาหันพวกหันพวก หัน
นี่สกูตเตอร์
เออเออวางวางป้ายนะขี่เข้าไปโหลด
นี่แม่ สกูตเตอร์
ขี่เข้าไปโหลด
แม่
โอ้ยรถจักรมา
แม่ นี่นี่สกูตเตอร์ เออสมี
จอดข้างหน้าเลยนะ
นี่สกูตเตอร์มากมาก นี่ฮะ เนี่ยสกูตเตอร์
พี่น้องเอ้ย พัดห่านแล
ให้สกูตเต้อร์แมว
ว ลงไปใส่เคสโทรศัพท์ให้เพื่อนก่อนพี่น้อง
ทำนายทำนาย ทำนาย
ของไผ่ใส่เรียบร้อย
เห็นได้เห็นได้เอา
เห็นอะไร
สวัสดีปะ
เห็นได้
บอส
ลุง
เอาเห็นได้แม่เอาแม่ขอบใจแล้วเด้อ
เห็นอะไรแม่เห็นอะไรเอาแม่
ขอบใจ
แม่
ขอบใจ
ใจ แม่
สิเป็นคนหูบ่วันนี้สิใส่ให้ใหม่
แม่เธอ
งามเด้ของอ้วนนะ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้เลยเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าอากาศสบายดีปะลุงไหมสบายดี
สบายดีป้า
สบายดี
ลุ ง